ป้านวลไงป้านวลหนูอยากได้เนี้ยมันจะ
ของแม่ก็มีอันนี้น่ะ
กรอบ
เหรอสั่งอะไรอ่ะ
ทอดกรอบก็คือสองมื้ออ่ะ
วันนี้เราก็ มาอุดหนุนส้มตำครับ เออ เหมือนเดิมส้มตำ ร้านนี้อร่อย ไหนถามดิไหนแม่ค้าส้มตำถามดิถามดิ นี่ครับ
ลอง
แม่ค้าส้มตำครับ
อ้าวอย่างวันนี้
วันนี้กลับมา หิวส้มตำครับเอาแต่ส้มตำ มาอุดหนุน น้อง เหมือนเดิมเหมือนเคยพี่น้องเอ้ย สบายดีกันสบายดีพี่น้องกันสบายดี
สบายดีค่ะ ข้าวแซ่บ
แซ่บ
นอนหลับ
ส้มตำแซ่บเนาะ
แซ่บกับส้มตำกับแม่ค้าเนี่ยนะคะ
เออนั่นแหละเห็นไหม แม่นบ่พี่น้อง
อร่อยไหมกินหน่อยไอติมน่ะ บ่แบ่งเด้อ
<laughs> บ่แบ่งเด้อครับ
บ่เผ็ดหน่อยเนาะ
แมน
ปูปลาร้าเผ็ดไหมคะ
นั่นเห็นไหม
เผ็ดกลาง
เออ อันนี้มาซื้อบ่อยไหม
เพิ่งมาซื้อค่ะ
รู้สึกเพราะร้านน้องเขาอร่อย แม่นเนาะ ปลาร้าอร่อย ดูการปรุงครับ นี่แหละมีเท่านี้แหละพี่น้องครับ สวัสดีฝั่งซ้ายสป.ลาวคือกันครับสวัสดีฝั่งไทย ครับสวัสดีทุกคนเด้อครับ ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนน้องแหน่เด้อครับ อยู่ ไอ้พฤกษา13พี่น้องพฤกษา13ครับตรงตลาดเข้ามาน้องขายช่วงไอ้6 โมง6 โมงประมาณปิดกี่โมงนะ
ประมาณขาย5 โมง4 โมง5 โมงจ้ะ
ขาย 4-5 โมง
ปิดประมาณ 2 ทุ่ม
ปิดประมาณ2 ทุ่มไม่ใช่4 ทุ่มนะ
บอเฮ้ย
โอ้ คือขาย
มันบ่มีคนแล้วตลาดในบ้าน
มาอุดหนุนกันพี่น้อง ครับ ช่วยสนับสนุนกันเด้อครับ น้องกำลังที่สร้างเนื้อสร้างตัว <laughs> ครับ
หาเงินไปทำหน้าค่ะ
<laughs> หน้าโอเค
แล้ว
หน้าเขาโอเคแล้วบอกหาเงินไปทำหน้าพี่น้อง
เลข
ผู้ใดซอยสนับสนุนแน่เด้อนี่
เลข3เลยจ้ะ
นะครับ
หาเงินไปทำหน้าค่ะ
น้องบอกว่าหาเงินไปทำหน้าพี่น้อง แรงเชียร์แรงใจ
หน้ามันใหญ่
สนับสนุนครับได้ครับ โอเคครับแซ่บแซ่บร้านนี้แซ่บครับ